เคยไหมครับ เวลาที่ได้ฟังเพลงไทยเดิมแล้วรู้สึกว่า โห ทำไมมันไพเราะแบบจับใจขนาดนี้ วันนี้แหละครับ เราจะลองเดินทางเข้าไปสำรวจโลกของดนตรีไทย ที่ทั้งซับซ้อนและน่าทึ่ง ซึ่งเต็มไปด้วยเรื่องราวเบื้องหลังที่หลายคนอาจคาดไม่ถึงเลยล่ะครับ
เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่เสียงกันก่อนเลย เสียงที่มันเหมือนจะซ้อนกันเป็นชั้นๆ นะครับ แต่กลับประสานกันได้อย่างกลมกลืนอย่างน่าประหลาดใจ นี่อะครับคือหัวใจสำคัญที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้
คำถามนี้สำคัญมากเลยนะครับ มันจะเป็นเหมือนเข็มทิศที่นำทางให้เราไปค้นหาคำตอบด้วยกัน ว่าไอ้สุ้มเสียงที่เราเรียกว่าความเป็นไทยเนี่ย แท้จริงแล้วมันมีที่มาที่ไปเป็นยังไงกันแน่
โอเคครับ ในส่วนแรกนี้เราจะมาค่อยๆ ถอดรหัสลับที่ซ่อนอยู่ในเสียงดนตรีไทยกัน ว่าอะไรกันแน่ที่ทำให้มันมีเสน่ห์ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแบบนี้ คำตอบสำคัญมันซ่อนอยู่ในศัพท์เทคนิคคำนี้เลยครับ heterophony ซึ่งมันเป็นคุณสมบัติเด่นที่ไม่ใช่แค่ในดนตรีไทยนะ แต่เราสามารถพบได้ทั่วทั้งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเราเลย
อ่ะ เพื่อให้เห็นภาพง่ายขึ้นนะครับ ลองนึกตามแบบนี้ สมมุติว่ามีทำนองหลักอยู่หนึ่งเส้น เหมือนเป็นโครงร่างเปล่าๆของภาพวาด ทีนี้นักดนตรีแต่ละคนก็เหมือนกับจิตรกรครับ ที่เข้ามาช่วยกันแต่งเติมสีสัน เติมลวดลายลงบนโครงร่างนั้นตามสไตล์ของตัวเอง พร้อมๆกันเลย ผลที่ได้ก็คือภาพเดียวกันนี่แหละครับ แต่เป็นภาพที่มีมิติ มีรายละเอียดที่ซับซ้อนและไม่ซ้ำกันเลย
แล้วดนตรีลักษณะแบบเนี้ยมันมาจากไหนกันล่ะ เรามาทำความรู้จักกับวงดนตรีที่เป็นเหมือนหัวใจหลัก เป็นเวทีที่เจ้า heterophony เนี่ยได้เฉิดฉายอย่างเต็มที่กันดีกว่าครับ
นี่เลยครับ วงปี่พาทย์ วงดนตรีที่คนไทยเราคุ้นเคยกันดีที่สุด ที่เรามักจะได้ยินในงานพิธีสำคัญๆ หรือในมหรสพหลวงอย่างโขนละครนั่นเองครับ
ในวงปี่พาทย์เนี่ยนะครับ เครื่องดนตรีทุกชิ้นจะมีบทบาทของตัวเองที่ชัดเจนมากๆ ระนาดเอกก็จะนำด้วยทำนองหลักที่เป๊ะและชัดเจน ในขณะที่ฆ้องวงใหญ่ก็จะเล่นทำนองหลักเหมือนกัน แต่ในสไตล์ของตัวเองสร้างความกังวาน ส่วนปี่ในก็จะเข้ามาสอดแทรกทำนองที่พริ้วไหวขึ้น ตกแต่งรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ เข้าไป โดยมีฉิ่งกับตะโพนคอยคุมจังหวะให้ทุกอย่างเดินหน้าไปพร้อมกัน นี่แหละครับ คือการสร้างเสียงแบบ heterophony ในชีวิตจริง มันเกิดขึ้นแบบนี้เลย
เอาละครับ พอเราเข้าใจพื้นฐานของดนตรีไทยกันแล้ว ทีนี้ก็ถึงเวลาของจุดหักเหสำคัญของเรื่องราว ที่จะทำให้เราต้องกลับมามองคำว่าความเป็นไทยในมุมที่ต่างออกไปโดยสิ้นเชิงเลย
คำถามนี้อาจจะฟังดูย้อนแย้งนิดๆ นะครับ แต่เชื่อไหมคะว่าเบาะแสสำคัญที่จะพาเราไปหาคำตอบเนี่ย มันซ่อนอยู่ในการเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลของวัฒนธรรมนี้เอง
ประเด็นสำคัญก็คือว่า ความสัมพันธ์ระหว่างสยามกับชวาเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะครับ มันมีมานานเป็นร้อยๆ ปีแล้ว ตั้งแต่สมัยอยุธยา ที่เรามีหลักฐานว่ามีการนำเครื่องดนตรีชวา มาใช้ในขบวนพยุหยาตรา มาจนถึงยุครัตนโกสินทร์ที่ครูดนตรีระดับตำนาน อย่างหลวงประดิษฐ์ไพเราะ ได้นำอังกะลุงเข้ามาดัดแปลง หรือแม้กระทั่งการที่ราชสำนักสยาม ได้รับพระราชทานวงกาเมลันทั้งวงเป็นของขวัญทางการทูต ทั้งหมดนี้มันแสดงให้เห็นถึงการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมที่ลึกซึ้งและยาวนานมากครับ
แต่ว่าการแลกเปลี่ยนนี้มันไม่ได้จบแค่การรับมาเฉยๆนะครับ แต่มันนำไปสู่กระบวนการที่เรียกว่า การลดทอนวัฒนธรรมทางดนตรี ซึ่งเป็นกระบวนการที่นักดนตรีไทยไม่ได้แค่ลอกเข้ามา แต่เป็นการสร้างสรรค์ขึ้นมาใหม่จนกลายเป็นของตัวเองอย่างสมบูรณ์
ในส่วนนี้เราจะมาดูกันแบบชัดๆ เลยค่ะว่าไอ้กระบวนการแปลงโฉมที่ว่าเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไง ผ่านตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมมากๆ เลยครับ
นี่คือตัวอย่างที่ชัดที่สุดเลยครับ อังกะลุงที่เราเห็นกันบ่อยๆ เนี่ย จริง ๆ แล้วต้นกำเนิดมาจากเกาะชวา แต่พอหลวงประดิษฐ์ไพเราะนำเข้ามา ท่านได้ปรับเปลี่ยนมันครั้งใหญ่เลยครับ ทั้งโครงสร้างและที่สำคัญที่สุด คือการเปลี่ยนระบบเสียง จากบันไดเสียงแบบชวาที่มี 5 เสียง มาเป็นบันไดเสียง 7 เสียงแบบไทยแท้ๆ ผลก็คือเสียงของอังกะลุงไทยจะมีความสว่าง สดใส ซึ่งแตกต่างจากต้นฉบับอย่างสิ้นเชิง
กระบวนการนี้มันลึกซึ้งกว่าแค่การเปลี่ยนเครื่องดนตรีอีกนะครับ มันเหมือนกับการดัดแปลงพันธุกรรมทางดนตรีเลยก็ว่าได้ คือเริ่มจากการเอาทำนองเพลงชวา มาผสมกับไอเดียแบบไทยๆ สร้างเป็นเพลงแนวใหม่ที่เรียกว่าสำเนียงชวาขึ้นมา แล้วค่อยนำเพลงนั้นน่ะมาบรรเลงด้วยเครื่องดนตรีที่ถูกแปลงสัญชาติแล้วอย่างอังกะลุงไทยอีกที
และสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดเลยก็คือ ไอ้สำเนียงชวาที่เกิดขึ้นเนี่ย มันมาจากจินตนาการของคีตกวีไทยล้วนๆ เลยนะครับ คือไม่มีนักดนตรีชวามาเกี่ยวข้องเลยแม้แต่น้อย มันคือการตีความและสร้างสรรค์กลิ่นอายแบบชวาขึ้นมาใหม่ โดยใช้ขนบดนตรีไทยเป็นฐาน จนเกิดเป็นแนวดนตรีลูกผสมที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวขึ้นมาอย่างที่เราได้ยินกัน ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจครับ คือวงกาเมลันที่ได้รับพระราชทานมา ด้วยความที่เราอาจจะไม่คุ้นเคยกับมันในตอนนั้น วงดนตรีขนาดใหญ่ชุดนี้เลยถูกเข้าใจผิด แล้วก็ถูกแยกออกเป็นสองชุดเฉยเลย แถมยังมีการเอาบางส่วนไปเทียบเสียงใหม่ให้เข้ากับระบบเสียงของไทยอีกต่างหาก ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นเลยครับว่ากระบวนการปรับเปลี่ยนวัฒนธรรมเนี่ยมันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาจริง ๆ แล้วเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่ซับซ้อนทั้งหมดนี้ มันส่งผลต่อการเรียนการสอนดนตรีไทยในยุคปัจจุบันยังไงบ้าง เรามาดูกันครับว่า ภูมิปัญญาเหล่านี้ถูกส่งต่อไปยังคนรุ่นใหม่ๆ ด้วยวิธีไหน
ทุกวันนี้การสอนดนตรีไทยเปลี่ยนไปเยอะมากเลยครับ จากเดิมที่อาจจะเน้นการถ่ายทอดแบบตัวต่อตัวเป็นหลัก ก็มาสู่แนวทางที่เรียกว่า active learning หรือการเรียนรู้ผ่านการลงมือทำ อย่างเช่นการต่อเพลง ที่ให้นักเรียนเรียนรู้จากการฟัง แล้วก็เล่นตามครูไปเรื่อยๆ ซึ่งวิธีนี้จะช่วยให้ผู้เรียนซึมซับทำนองและจังหวะได้โดยตรงเลย และเป้าหมายสำคัญในปัจจุบันก็คือการสร้างผู้ฟังที่เข้าใจและชื่นชมดนตรีไทย ไม่ได้จำกัดว่าทุกคนต้องเป็นนักดนตรีอาชีพเสมอไป มีตัวอย่างที่น่าสนใจมากเลยครับ มีผู้ใช้งานใน Reddit คนหนึ่งเล่าถึงประสบการณ์การเรียนภาษาผ่านแอปพลิเคชัน ที่ใช้หลักการคล้ายๆกันเลย คือการฟังแล้วพูดตามซ้ำๆจนจำได้ ซึ่งมันก็คือหลักการเดียวกับการต่อเพลงในดนตรีไทยเป๊ะๆเลย นี่แสดงให้เห็นว่าวิธีการเรียนรู้แบบนี้มันมีประสิทธิภาพและเป็นสากลมากจริงๆ มาถึงตรงนี้เราได้เห็นการเดินทางของดนตรีไทย ตั้งแต่รากฐานที่เป็นเอกลักษณ์ ไปจนถึงการเปิดรับและสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ตลอดเวลา ซึ่งทั้งหมดนี้กำลังจะนำเราไปสู่บทสรุปที่สำคัญมากครับ
ประเด็นที่สำคัญที่สุดที่เรื่องราวของดนตรีไทยสอนเราก็คือ ขนบธรรมเนียมไม่ใช่สิ่งที่ถูกแช่แข็งไว้ หรือเป็นของบริสุทธิ์ที่ห้ามแตะต้องนะครับ แต่มันเหมือนกับบทสนทนาที่ไม่มีวันสิ้นสุด เป็นบทสนทนาระหว่างวัฒนธรรมต่างๆ ที่มีการหยิบยืม แลกเปลี่ยน แล้วก็ตีความสิ่งต่างๆ ขึ้นมาใหม่อยู่เสมอ
และสุดท้ายนี้ผมอยากจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถามให้เราได้กลับไปขบคิดกันต่อนะครับว่า ในโลกที่ทุกอย่างมันเชื่อมโยงถึงกันหมดแบบนี้คำว่าวัฒนธรรมที่แท้จริงหรือดั้งเดิมนั้น แท้จริงแล้วมันมีความหมายว่าอย่างไรกันแน่ครับ